ลักษณะเฉพาะตัว หัวใจ ความตั้งใจจริง และจิตใจของผู้ชนะ แม้จะมีชื่อเรียกหลายอย่าง แต่ทั้งหมดล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน มันคือสิ่งที่ทำให้คุณลงมือฝึกฝน คือสิ่งที่ช่วยให้คุณขุดลึกลงไป และดึงมันออกมาใช้ ในยามที่คุณต้องการมากที่สุด จำได้ไหมว่าแม็กแอนโรบอกเราว่าอย่างไร เวลาเขาพ่ายแพ้ในแต่ละเกม เขาโทษทุกอย่างที่ไม่เป็นใจเช่น อากาศร้อนเกินไป อากาศเย็นเกินไป เขากำลังอิจฉา โมโห หรือถูกรบกวนสมาธิ แต่อย่างที่บิลลี่จีนคิงส์บอกเราว่า สัญลักษณ์ของผู้ชนะคือ ความสามารถในการคว้าชัยชนะ เวลาที่สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ หรือหมายถึงเวลาที่เราเล่นได้แย่ และกำลังอารมณ์ไม่ดี นี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้เธอได้เรียนรู้ความหมายของการเป็นผู้ชนะ คิงกำลังแข่งเทนนิสรอบสุดท้ายที่สนามฟอเรสต์ฮิลล์ คู่แข่งของเธอคือ มาร์กาเร็ต สมิธ ภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นมาร์กาเร็ต สมิธคอร์ต ที่ตอนนั้นกำลังรุ่งสุดขีด คิงแข่งกับสมิธมาเป็น10 ครั้งแล้ว และเคยชนะแค่ครั้งเดียวในเซตแรก คิงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เธอตีลูกกลางอากาศไม่พลาดเลยสักครั้ง และขึ้นนำ แต่สมิธกลับเป็นฝ่ายชนะในเซตนี้ ในเซตที่2 คิงขึ้นนำก่อนอีกเหมือนเดิม และจวนจะชนะเซตนี้อยู่แล้ว แต่ก่อนจะรู้ตัว สมิธก็ชนะ และคว้าชัยในการแข่งขันไปได้ ตอนแรกคิงรู้สึกสับสน เธอไม่เคยนำโด่งในนัดสำคัญแบบนี้มาก่อน แต่แล้วเธอก็เกิดวินาทีโป๊ะเชะ เธอเข้าใจว่าผู้ชนะคืออะไร ผู้ชนะคือคนที่สามารถยกระดับการเล่นได้ ในยามที่จำเป็น เวลาที่ใกล้จะพลาดพลั้ง จู่ๆพวกเขากลับ แกร่งขึ้นกว่าเดิมได้ถึง3 เท่า ส่วนแจ็คกี้จอยเนอร์เคอร์ซี่ก็เคยเกิดวินาทีโป๊ะเชะเหมือนกัน ตอนนั้นเธออายุ 15 และกำลังแข่งสันตะกรีฑาในโอลิมปิกเยาวชนสมัครเล่นของสหรัฐ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการแข่งขันรายการสุดท้าย ซึ่งก็คือการวิ่ง 800 เมตรที่เธอหวาดกลัวที่สุด เธอเหนื่อยจนแทบหมดแรง แถมยังต้องแข่งกับนักกีฬาที่ถนัดวิ่งระยะไกล ซึ่งเธอไม่เคยทำเวลาได้สูสีเลย แต่คราวนั้นเธอทำได้ ฉันมีความสุขมาก ฉันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าชนะได้ถ้าอยากชนะมากพอ ชัยชนะครั้งนั้นแสดงให้ฉันเห็นว่า ฉันไม่เพียงสามารถแข่งกับนักกีฬาที่เก่งที่สุดในประเทศ แต่ยังสามารถกล่อมตัวเองให้ชนะได้ด้วย ด้านมีอาแฮมป์ก็มักได้รับการขนานนามว่าเป็นนักฟุตบอลหญิงที่เก่งที่สุดในโลก เธอจึงถูกถามตลอดว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดที่นักฟุตบอลต้องมี เธอตอบโดยไม่ลังเลเลยว่า จิตใจที่ทรหด เธอไม่ได้หมายถึงคุณสมบัติที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ตอนที่ผู้เล่น 11 คนอยากล้มคุณ ตอนที่คุณเหนื่อยหรือบาดเจ็บ หรือตอนที่กรรมการไม่เข้าข้างคุณ คุณไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้มารบกวนสมาธิ และจะทำแบบนั้นได้อย่างไร คำตอบคือ คุณต้องฝึก แฮมบอกว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดของกีฬาฟุตบอล เป็นสิ่งที่ฉันต้องพยายามทำให้ได้ทุกครั้งที่ลงแข่งและฝึกซ้อม แล้วแฮมคิดว่าเธอเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกหรือเปล่า เปล่าเลย เธอบอกว่า นั่นหมายความว่าวันหนึ่ง ฉันอาจเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดก็ได้ แวดวงกีฬามักเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า ไม่สู้ก็ตาย กล่าวคือ ผู้เล่นต้องเอาชนะสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็จบเห่ นักกอล์ฟชื่อดังอย่างแจส นิคคอส ก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่หลายครั้งตลอดการเล่นกอล์ฟอาชีพ ใน PGA ทัวร์มาอย่างยาวนาน ผู้เข้าชมการแข่งขันรายการนี้ ต่างตั้งหน้าตั้งตารอเวลาที่เขาต้องตีลูก ในสถานการณ์ที่เข้าตาจน ลองเดาสิคะว่า เขาเคยตีลูกพลาดในสถานการณ์แบบนี้มาแล้วกี่ครั้ง คำตอบคือ 1 ครั้ง แค่1ครั้งเท่านั้น นั่นคือสภาพจิตใจของผู้ชนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้คนที่มีพรสวรรค์น้อยกว่าเอาชนะคู่แข่งได้ จอห์น วูเดน โค้ชบาสเกตบอลในตำนาน เคยเล่าเรื่องหนึ่ง และมันก็กลายเป็นเรื่องโปรดของฉัน ครั้งหนึ่งสมัยที่วูดเดนยังเป็นโค้ชที่โรงเรียนมัธยมปลาย ผู้เล่นคนหนึ่งไม่สบายใจ เพราะไม่ได้ลงเล่นในการแข่งขันครั้งสำคัญ เอ็ดดี้ พาเวสกี้คือผู้เล่นคนนั้น เขาขอโอกาส และวูดเดนก็ยอม โดยบอกไปว่าก็ได้เอ็ดดี้ ฉันจะให้โอกาสนาย ฉันจะให้นายเป็นตัวจริงตอนแข่งกับฟอร์ตเวนเซ็นทรัลในคืนพรุ่งนี้ วูดเดนเล่าว่า จู่ๆผมก็สงสัยว่าตัวเองไปสัญญาแบบนั้นกับเขาทำไม มี3ทีมที่ต้องแย่งชิงอันดับหนึ่งในรัฐอินเดียนา หนึ่งในนั้นคือทีมของเขา ส่วนอีกทีมคือฟอร์ตเวนเซ็นทรัล คู่แข่งของทีมเขาในคืนพรุ่งนี้ คืนวันรุ่งขึ้น วูดเดนให้เอ็ดดี้ลงเป็นตัวจริงโดยคิดในใจว่า เอ็ดดี้คงได้เล่นอย่างมาก 1-2 นาที โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับอาร์มสตรอง ผู้เล่นของทีมฟอร์ตเวนเซ็นทรัลที่แกร่งที่สุดในรัฐ เอ็ดดี้เล่นงานหมอนั่นเสียน่วม วูดเดนเล่า อาร์มสตรองทำแต้มได้ต่ำสุดตั้งแต่ที่เคยเล่นมา ส่วนเอ็ดดี้ทำได้ 12 แต้ม และทีมของเราก็เล่นได้ลงตัวที่สุดจากทั้งฤดูกาล นอกจากการทำแต้มแล้ว เอ็ดดี้ยังป้องกันทำรีบาวด์และทำเกมรุกได้ยอดเยี่ยมมาก เอ็ดดี้ไม่เคยเป็นตัวสำรองอีกเลย และในอีก2 ปีต่อมา เขาก็ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นที่ทรงคุณค่าที่สุด บรรดาคนที่ฉันพูดถึงล้วนมีลักษณะเฉพาะตัว ไม่มีใครคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะ พวกเขาคือคนที่ฝึกหนัก เรียนรู้วิธีรักษาสมาธิภายใต้แรงกดดัน และท้าทายตัวเองให้ทำสิ่งที่เกินความสามารถปกติ เมื่อถึงยามจำเป็น